Rit เลือกมาเนี่ย เจ็ดเพลงเป็นเพลงพี่บี้ซะหก นะครับแล้วก็มีอยู่เพลงหนึ่งที่พี่สนใจมากว่าทำไม Rit ถึงเลือกมา Rit เลือกเพลงสะกดใจของแกรนมาทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ก็มันเป็น เพลงเร็วแล้วมันแบบ มันมันมันน่าสนุกดีครับ
แล้วเคยร้องไหม
ไม่เคยครับแต่แต่หมายความว่าร้องแบบจริงๆจังๆไม่เคยแต่ว่าแต่ว่าร้องได้ครับ
ไม่เลยเออ แล้วแล้วได้อะครับไงเขาลองร้องให้
ครับแต่ว่าเต้นเต้นเต้นไม่ได้ครับ
ขอลองลองลองเปิดให้ฟังหน่อยพี่อยากแค่แค่อยากฟังดูกัน
เธอสะกดชื่อฉันถูกไหมเธอ ฉันสะกดชื่อเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมากระจกก็มีหน้าเธอดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมายซื้อพิซซ่าเธอสั่งหน้าเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I L O V E Y O U
อ่ะโอเคพอมันก็น่ารักดีนะครับแต่ยังมันน่ารักเป็นเป็นหน่อยหรือเปล่าคือมันเป็นเพลงผู้หญิงผู้หญิงอย่างเงี้ยนะอืมเออมาลองลองดูเพลงของของพี่บี้มั้งนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
ก็เลือกมาน่าสนใจนะครับพี่ ชอบคือเพลงแรกที่เลือกมาเนี่ยน่าสนใจดีเพลงรักพอดีกำลังฮิตอยู่ด้วย
ครับชอบเหมือนกันครับ
เออคนดูน่ากำลังชอบน่ากำลังกำลังชอบเลยแล้ว Rit ชอบไหมเพลงนี้
ชอบครับแต่
เออลอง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 เปิดเพลงรักให้ฟังหน่อยครับแต่คือถ้าเป็นเพลงของพี่บี้เนี่ยไม่ว่าจะถ้าเป็นเพลงช้าไงก็ยังต้องมีต้องมีเต้นนิดหน่อย
ครับ
นะมีท่ามีเธออะไรนิดนิดหน่อยหน่อยมันจะไม่เหมือนอย่าง วีคที่ผ่านมาที่ร้องเธอรู้หรือเปล่าที่จะนิ่งๆอะไรไงเงี้ยอันนี้ก็คงต้องมีนิดหนึ่งนะครับอืมอ่ะลองเพลงรักดู
เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกิน
เอออย่างนี้แหละ
เพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงเดิมๆที่ทำให้ใครบาง เพราะว่ามันเป็นเป็นเพลงคือเพิ่งออกมาใหม่ครับแล้วก็ มันเพราะดีครับแล้วก็คือเหมือนกับ คือตอนนี้คือเพลงเพลงเพลงรักเนี่ยครับใช่ไหมครับ Rit เพิ่งได้ฟังตอนตอนเข้าบ้านเดอะสตาร์ครับคือก่อนหน้านั้นคือตอนก่อนเข้าคือ
อ่ะพอจ้ะ
เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ออกยังไม่ออกแล้วก็เพิ่งได้มาฟังในนี้ก็คือชอบนะครับเพราะดีครับ
เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยน
เออเพลงนี้ดีนะครับพี่ฟังดูแล้วรู้สึกดีเลยแหละอืมมันกำลังดังด้วย
ครับ
นี่แล้วพี่โอเล่เขาเป็นคนทำเพลงนี้อ่าดังนั้นเดี๋ยวเขาให้เขาแนะนำได้อย่าง
เออ ครับ
ได้อย่างแบบเต็มที่เลยเอ่อจริงๆที่ชอบอย่างหนึ่งตอนนี้นะคือแบบ เขากล้าขึ้นเยอะเลยอะจากแต่ก่อนเหมือนกับให้ก็จะแบบงงๆไม่ก็ไม่กล้าตอนนี้คือแบบว่าให้ปุ๊บก็ซัดมาเต็มๆเลยเงี้ยซึ่งดีมากเลยนะครับจริงๆมันต้องอย่างเงี้ยทำให้แบบเราทำงานง่ายขึ้นด้วย
ครับ
มันดูรู้เลยว่าได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยชอบเพลงนี้ไหม
ก็ชอบครับ
นะพี่อะชอบเมื่อกี้ฟังแล้วชอบพี่รู้สึกว่าแบบถ้าแบบมันเพลงเร็วๆอะไรมันต้องแบบเต้นอย่างจริงจังเกินไปนะครับเพลงนี้กำลังดีมีท่านิดๆหน่อยๆน่าจะออกน่าจะเหมาะสม และอยู่กำลังอยู่ในความนิยมคนดูรู้จักนะครับแล้วก็พวกพี่ๆก็ถนัดกันมากอย่างเงี้ยน่าจะช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับเอาเพลงนี้ไหม
ครับ เอาครับ
อ่าโอเคนะครับ ของ Rit เพลงชื่อเพลงรักนะครับของพี่บี้นะครับ ทีนี้มาถึงเพลงคู่กับศิลปิน <laughs> ซึ่ง ลุ้นไหมว่าอยากร้องกับใครยังไง
ลุ้นไหมอยากลองใครก็ถ้าอยากลองใครก็อยากลองกับพี่บี้ครับ
เออ เอาเหรอ
ครับ
รู้สึกพี่บี้จะติดธุระมั้งรู้สึกพี่บี้ที่ไปลาวไปไปเล่นคอนเสิร์ต
ยาว ครับ พี่เขาไม่ว่างอยู่แล้วครับ
พี่ก็เลย คือแบบว่าการเลือกคู่เนี่ยนะครับพี่ก็จะเลือกคนที่เหมาะสมให้กับเรา
ครับ
ดูว่าเออเราเราศักยภาพเราประมาณไหนรูปร่างบุคลิกเราประมาณไหนพี่ก็จะเลือกคนที่เหมาะสมให้ทีนี้รุ่นพี่เดอะสตาร์ที่พี่คิดว่าเหมาะกับ Rit มาก เหมาะมากเพราะว่าด้วยขนาดรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะมากเลย ก็เลยจะให้ร้องกับพี่จิ๋ว พี่จิ๋วเดอะสตาร์หนึ่ง ทำไมทำ
แปลว่าอะไร
ทำไม
พี่จิ๋วเลยนะครับ
ครับ
แล้วเสียงเขา
อ๋อ ไม่ต้องกลัวคือพี่จิ๋วเนี่ยเป็นมืออาชีพมากเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องช่วยเราขนาดไหนยังไง
ครับ
คือเข้าใจปะคือถ้าหากว่าเลือกคนที่แบบร้องไม่ค่อยเก่งเนี่ย
อยู่นาน
เขาเขาก็จะเอาตัวเองไม่รอดแต่จิ๋วเนี่ยเขาจะเอาตัวเองรอดและช่วยให้อีกคนหนึ่งรอดด้วย และอย่างที่ว่าด้วยตัวรูปร่างด้วยสัดส่วนด้วยส่วนสูงอะไรต่างๆมันจะกลายเป็นแบบผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงแล้วก็แบบดูเหมาะสมกัน แล้วก็ร้องเพลงซึ้งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดูดีเพราะว่าพี่ชอบ Rit จากอาทิตย์ที่ผ่านมาที่แบบ พอไม่ยิ้มอะร้องจริงจังเนี่ย ฟังดูดีมันดูแบบเฮ้ยเท่ว่ะอืมอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าจิ๋วเหมาะเพราะจิ๋วเสียงเพราะด้วยคือเขาสามารถร้องแบบแรงก็ได้หรือร้องหวานก็ได้แต่พี่ก็อยากให้เขาร้องหวานคู่กับ Rit มันก็จะดูเป็นแบบว่าซึ้งๆกันแต่นี้เพลงเนี่ยที่พี่เลือกให้เนี่ย พี่ไม่อยากให้มันหวานมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าหวานมากเดี๋ยวเราอาจจะไปแบบยิ้มไปเขินมาเราอยากให้ร้องเพลงค่อนข้างเศร้านิดๆคือเพลงใจฉันเป็นของเธอ ของ Peacemaker ใช่ คือเนื้อหามันจะแบบว่าเหมือนกับคิดถึงกันดังนั้นมันคงจะไม่ถึงขนาดจะต้องมาจับมือคู่กันอะไรกันอย่างหวานมากมันเป็นร้องคิดถึงกัน นะครับ
อ๋อ
อืมนะครับ
จะเราได้ไหมเนี่ย
อ่าอันนี้ก็อยู่ที่การฝึกฝนละ อันนี้เป็นโจทย์ที่อยากจะให้ต้องเอาชนะให้ได้
ไม่ต้องเครียด
คือพี่เลือกแต่ละคู่ให้มีความเหมาะสมในในตัวเริ่มจากตัวเราแล้วเราค่อยคิดถึงคู่ว่าจะให้คู่ใครนะครับ
ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวพี่จิ๋วเขา เขามีความสามารถและเขาพร้อมจะช่วยนะครับ ช่วยกันประคับประคองให้รอดไม่ใช่ให้ล่มนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ก็คือ Rit ร้องเพลงใจฉันเป็นของเธอคู่กับพี่จิ๋วเดอะสตาร์นะครับอืมโอเค
ครับ
ขอให้โชคดีจ้า
ครับ ขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับ
ตายแล้วขึ้นสวรรค์
ตายแล้วตายแล้ว
เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้วครับ เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นเดอะสตาร์คนที่ หก ของเมืองไทย ซึ่งจะเป็นใครนั้นคำตอบอยู่ที่คนไทยทั้งประเทศครับ ส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ และส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ หลังจากนั้นกดโทรออก อย่าลืมนะครับว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ หก ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้น